สวัสดีครับเยสซับมาอีกแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวจะ ให้น้องๆไปดูกันนะครับว่าการที่จะทำให้มันรีด่านนั้นถ้าเราเสียห้าเพชรเนี่ย มันจะรีแค่ ด่านเดียว หรือว่ามันจะรีทุกด่านเดี๋ยวตอนนี้เราจะตีด่านนี้ให้มันครบก่อนจำนวนห้าครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะตีให้มันครบก่อนนะห้าครั้ง ก็จะครบทั้งหมดสามด่านเนาะ รวมทั้งด่านเอ่อด่านนู้นด้วยด่านขนนกด่านขนนกอีกด่านหนึ่ง นะฮะ ตาเบาๆ นี่ด่านนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นหนึ่งสองสามเดี๋ยวตรงนี้ด้วยนะ เอาละ เดี๋ยวจะตีตรงนี้ให้ครบก่อนนะ คือเดี๋ยวเราจะรู้กัน ว่าถ้าเราใช้ห้าเพชรเนี่ย มันรีทั้งด่านหรือว่ามันจะรีเฉพาะด่านเดียวนะครับอุ้ย ห้าสิบหกสิบคนนะ ถ้าเกิดว่าเสียห้าเพชรแล้วรี ทั้งด่านเลย ก็ถือว่าแบบคุ้มมากนะ เออสามารถมาปั๊มขนนกตรงนี้ได้เลยนะครับโดยการเสียแค่ห้าเพชรเท่านั้นเองนะครับ เนาะ เนี่ยมันได้เยอะเห็นไหม เด้งที่เจ็ดสิบเห็นไหม ก็มันแล้วแต่ว่า เจ้าลีโอนาร์ดของน้องที่เป็น พี ร้อยเนี่ย เปอร์เซ็นต์การเด้งมันเยอะขนาดไหนนะครับ บางทีก็เด้งสอง บางทีก็เด้งหนึ่งยี่สิบปั๊บมาอีกหนึ่งเป็นห้าสิบเห็นไหม อ่า ไปต่อ ไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่ออ่า โชว์ ปั๊บยี่สิบเด้งสิบเป็นสามสิบ อ่าครบเป็นที่เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเราดู ตอนนี้เพชรลุงเห็นไหมมีอยู่หกเม็ดนะครับ เราจะทำการรีด่านดูนะครับตอนนี้ ด่านของเราหายไปแล้วทั้งหมดสี่ด่านด้วยกันนะ นี่ครับที่ไม่มีสีม่วงเนี่ยก็คือเราตีครบหมดแล้วนะครับแล้วก็จะเหลือด่านสามกับด่านห้า เดี๋ยวเราจะทำการรีด่านนี้ให้ดู ด่านที่หก นะ โดยการกดตรงนี้นะครับ กดบวกตรงนี้แล้วก็เสียห้าเพชรดูนะครับว่ามันจะรีเฉพาะด่านนี้หรือมันจะรีทุกด่าน นะดูนะครับเอาละครับกด ปั๊บ จำนวนครั้งการเข้าเล่น นะครับซื้อจำนวนครั้งการเข้าเล่นเรียบร้อยจำนวนครั้งจะถูกรีเซ็ตทุกวันกรุณาใช้หลังจากที่ซื้อ นี่นะ กดตกลง ฟึบอ่ามันรีแล้วนะครับด่านนี้อ่าด่านนี้กลับมาเป็นห้าทับห้า ไปดูด่านอื่นกันบ้าง อ่าสรุปให้ฟังว่าคือ มันรีด่านเดียวครับ เห็นชัดเจนนะ มันรีด่านเดียวนะครับด่านอื่นไม่รีนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ได้คำตอบกันแล้วนะครับว่า ห้าเพชรต่อหนึ่งด่านนะครับโอเคแหมเมื่อกี้ลุงยังบอกว่าถ้ามันรีทุกด่านแล้วก็เสียแค่ห้าเพชรนี่ถือว่าคุ้มแต่ว่า มันรีด่านนั้นด่านเดียวนะครับที่เสียห้าเพชรนะครับ อ่า ก็จะได้ขนนกประมาณร้อยกว่าๆได้นะเท่าที่ดูนะอ่าลองดูนะ ปึ๊บปึ๊บ ดูซิว่าอันนี้จะได้ขนนกเท่าไหร่ ครับ รอบนี้นะครับออโต้ไป แตก อ่าดูการกระเด้งของกบเรียวนัท เฟิบ โชะสามสิบปึ๊บยี่สิบเป็นห้าสิบห้าสิบแล้วนะครับ ทั้งหมดห้ารอบนะ ครั้งที่สอง คือบางคนอยากจะ up level ตัวเองไงเอาให้ขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเอ้ยตอนนี้คือเล่นพอดีอยากจะขนนกมันขาดแล้วก็อยากจะให้เวลขึ้นอาจจะเหลือสัก สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแล้วขนนกหมดพอดีเงี้ยก็มาทำตรงนี้ได้นะครับโดยการ แลกไปเลยนะครับห้า เพชรนะ แล้วก็จะได้ขนนกไปประมาณสักร้อยหนึ่งได้ร้อยกว่าสองร้อยก็แล้วแต่ว่า ของขวัญที่มันเด้ง เป็นโบนัสเนี่ยได้เท่าไหร่ ชึบยี่สิบเด้งหกสิบเห็นไหม โบนัสลีโอนาร์ดเห็นไหม ก็เป็นแปดสิบโอ้โหเห็นปะ อ่าสองรอบก็รวมกันละ ก็เป็นร้อยสามสิบละ อ่า มา ก็มาทำให้ดูนะครับสำหรับคนที่ ไม่รู้จะไปหา ขนนกที่ไหนแล้วแต่ว่ายังเหลือเพชรอยู่อะไรอย่างนี้นะ ปึ๊บ สามสิบ สามสิบ อ่า อีกหกสิบ เห็นไหมครับ ไม่แห่สองร้อยกว่าแล้วนะครับ สองร้อยกว่าเข้าไปแล้วนะ ขนนกได้จากตรงนี้นะครับ อ่า รวมถึงใครอยากได้เวล เออ แหม มัน มัน ถ้า ถ้ามีเพชรอีกนะ จะไปรีด่านนู้นให้ดูห้าเพชรหรือเปล่าไม่รู้นะ ด่านที่เป็นธาตุอะ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุไม้อะ เออ ไม่รู้ว่าตรงนั้นใช้ห้าเพชรหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองไปกดให้ดู สามสิบ สามสิบ อ่า เป็นหกสิบ ถ้าเสียประมาณห้าเพชรแล้วได้ของตรงนั้นเอาไปอัพตัวได้ก็โอเค แต่ถ้าไม่ได้ของก็ไม่คุ้มนะ ถ้าไม่ได้ของห้าดาวอ่ะ อ่า ปึ๊บ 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 อ่า นี่ น่าจะครบแล้วนะครับ ปึ๊บ ยี่สิบ อ่า อันนี้ไม่เด้ง โอเค น่าจะได้สามร้อยกว่าขนเลยนะ เอาละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า stage stage นี้นะครับ ถ้าเราอยากเล่นอีกจะเสียกี่เพชรนะครับทุกคน กดบวก คุณต้องมี ruby มากกว่านี้ โอ้โห อันนี้ก็เลยไม่รู้เลยนะสำหรับน้องๆคนไหนที่มีเพชรเหลือนะครับ ก็ลองมากดตรงนี้ดูนะครับ ถ้ารีด่านนี้จะเสียกี่เพชร แล้วก็ตอบลุงมาในคอมเมนต์ให้หน่อยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับความรู้ในเกม LINE Rangers นะครับ อ่า ใครมีข้อมูลความรู้อะไรดีๆ ก็แนะนำกันมาได้ ได้นะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สรุปให้ฟังไปแล้วนะครับ ว่าถ้ารีด่านนี้กดเพชรตรงนี้จะเสียห้าเม็ดนะจ๊ะอ๋อแล้วก็สิ่งที่สำคัญลืมไป เพิ่มเติมสามารถซื้อจำนวนครั้งการเข้าเล่นได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น อ๋อ ก็คือสามารถรีได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ อ่า ไม่สามารถรีได้ทุกตลอดนะ โอเค รู้แล้วนะ ห้าเพชรรีได้ด่านละครั้งเท่านั้นนะครับทุกคน เท่านั้นนะครับ โอเค รู้เรื่อง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ